เขาจะมีรางวัลให้ ห้า รางวัลครับผม แฟนเพจหรือแฟนคลับเนี่ยครับ กดไลค์กดแชร์ทางเพจของเด็กเมื่อวานซืนแล้วก็เพจของโฮโฮ
อืม ครับโอ้เต็มโต๊ะอีกแล้วราคาเท่าไหร่เนี่ยเซ็ตขนาดนี้เนี่ย
อาหารเหลาเซตนี้เนี่ยคือราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
โภชนาเกรียนวันนี้นะครับผมเราจัดใหญ่กันเลยนะครับผมหลังจากที่พาทุกท่านนะครับไปที่เหลาพม่ามาแล้ววันนี้เราพามาดูเหลาจีนกันบ้าง
เฮ้ย เหลาจีนเหรอ
แย่
ตอนนี้เราอยู่แถวไหน
เราอยู่ย่านบรรทัดทองครับผม
บรรทัดทองนี่เอาจริงๆแล้วเป็นเหมือนเยาวราชไกลๆนะเพราะร้านอาหารมาเปิดเพียบไปหมดเลย
โอ้โห จะบอกว่ามีไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ร้านแต่วันนี้มีหนึ่งร้านที่ทีเด็ดก็เปิดมาอย่างยาวนานนะครับอาหารนี่เรียกได้ว่าไม่ต้องบินไปฮ่องกงเลยทีเดียว
อืม
จัดมาอยู่ที่นี่เลย
ไหนๆก็เป็นเหลาจีนละ ลองเปิดแบบร้องเพลงจีนสักเพลงดิเบน
ได้สิครับผม
อืม
เป่าบุญจิ้นชอบกินไข่เต่าส่วนจันเจ้าชอบกินโอเลเซรามูนตาเลตกส้วมตายฮะ
ใช้ได้
จีนชัดไหม
เออ ขออีกสักเพลง
ได้หลอกฟัน หลอก
เมียมึงตึกตึก
ไม่น่าเลย
ไม่น่าร้องเพลง
ไม่น่าเล่นกับมึงเลย
ไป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 ดูดีกว่า
วิธีเดินทางนะครับง่ายนิดเดียวนะครับลงรถไฟฟ้านะครับสนามกีฬาเดินตรงมาแยกเจริญผลครับร้านอยู่ซ้ายมือเลยตรงข้ามกับโลตัสพระรามหนึ่ง
ครับผม นี่ถึงแล้วโหโหคิทเช่น
นี่เลย นี่เลยร้านอาหารจีนที่ไม่ต้องบินไปไกลถึงฮ่องกงนะครับจะอร่อยจะเด็ดขนาดไหนตามพวกเรามาเลยดีกว่า
ขอเพลงจริงอีกทีเด็
หลอกฟันไม่เล่นแล้วนะ ที่ Ho Ho Kitchen แห่งนี้นะครับเขาก็จะมีบริเวณรับประทานอาหารนะครับด้านล่างนะครับทั่วไปแต่ว่าวันนี้เรามาฐานะ วี ไอ พี เราได้ห้องพิเศษเลยครับ
ครับผมห้องพิเศษข้างบนเนี่ยครับเขาจะแยกโซนไว้เลยนะครับ
อืม
มีทั้ง Causeway Bay Central จิมซาจุยและก็มงก๊กครับผม
เราเลือกห้องไหนดีครับ
เลือกมงก๊กสิครับ เพราะว่ามันดูแบบเจ้าพ่อเจ้าพ่อดีค่ะ
กูว่าใจ
เออ ใช่
เฮ้ย
อ้าว
อ้าว
พูดถึงเจ้าพ่อ
เจ้าพ่อก็มา
เฮ้ยหน้าคุ้นๆนะเนี่ย
ไปยังไงมายังไงเนี่ย
เฮ้ย นี่ไม่ใช่เจ้าพ่อ
ฮะ
นี่พ่อกูเอง
อ๋อนี่พ่อมึงเหรอ daddy สวัสดีครับ
เออ สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้ว daddy ไปทำอะไรที่นี่ครับเนี่ย
เนี่ยสั่งอาหารรอไว้แล้วเนี่ย
อ้าว
รู้ว่าพวกเองจะมาเนี่ย
อ๋อ
มาสั่งไว้ก่อนเลยเหรอครับ
เออสั่งไว้เตรียมไว้แล้วเนี่ยเย็นหมดแล้วเนี่ย
อ้าวแล้ว daddy กินด้วยกันไหม
เดี๋ยวตอนนี้ไปธุระ
อ่ะ
อ้าว
อ้าวแล้วใครจ่ายตังค์อ่ะ
เป็นคนที่สุดท้ายเป็นคนที่สุดท้ายแล้วล่ะจ้ะ
โอ้เต็มโต๊ะอีกแล้ว
นี่สิบกว่าอย่างนะเบนทำไปเล่นไป
ราคาเท่าไหร่เนี่ยเซ็ตขนาดนี้เนี่ย
อาหารเหลาเซตนี้เนี่ยคือราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
โอ้โหคือตีต้นทุนที่ สองพัน บาท
อ่า
เยอะขนาดนี้ผมว่ากินได้ประมาณ หกเจ็ด คนเลยทีเดียว
ใช่ถ้าสมมุติเรามากันสัก ห้าหก คน เจ็ดแปด คนก็หารกันไม่กี่ร้อย
เออ เออจริงๆตกอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยบาทสามร้อยบาทต้นนี้กินแบบจุกๆเลยนะ
เออ ใช่
เรามาดูกันดีกว่านะฮะว่าอาหารเต็มโต๊ะอย่างนี้ในราคา
อืม
สองพัน มีเมนูอะไรบ้าง
อืม อันแรกเลยนะ เป็น signature ของร้านเขาบอกว่าไม่กินไม่ได้เลยนี่ใช่
ตัวนี้เหรอ
หมูแดงเป็ดย่างไก่ซีอิ๊ว
โอ้โหนี่มาจากฮ่องกงเลย
ใช่
นะฮะรวมถึงผมเห็นอยู่ตรงหน้าตรงนี้ทีเด็ดสองอย่างนี้ผมชอบมากๆเลยน้ำจิ้มสูตรฮ่องกง
อืม อ่า อันนี้เป็นพริกฮ่องกง
ตรงนี้นะฮะของโปรดเลยทีเดียว
อืม อย่าพูดพร่ำทำเพลงเลยครับ
ลองเลยลองเลย
ลองก่อน ไก่เขาบอกว่าต้อง อ่า อันนี้นิดนึง
นี่เป็นซอสของทางร้านเขาใช่ไหมฮะ
อ่า ใส่พริกหน่อย
อือหือ
ฮ่องกงเราต้องถึงพริกถึงขิงอยู่แล้ว
แค่ได้กลิ่นนี่ก็หอมแล้วนะครับตรงนี้นะครับ
อืม นี่ตัดด้วยนี่หน่อย เผื่อเลี่ยน อืม ไก่นุ่มมาก
เรียกได้ว่า signature ของร้านใช่ไหมขอลองบ้างอันนี้ผมลองหมูแดงแล้วกันขอแบบไม่น้ำจิ้ม
อืม ใช่ อืม
หอม
ยังไง
หมักดีมากเนื้อดีเนื้อดีนะครับ
อืม นี่อันต่ออันต่อไปดีกว่า ซุปข้น ซุปข้น ซุปข้นเสฉวน
จะบอกว่าผมอยู่บ้านผมก็ทำกินเอง
เหรอ กิน
พ่อทำให้กิน
กินได้ป่ะ
โหหมดหม้อ
กินหมด
เทหมดเททิ้งหมด
อืม
เป็นไงฮะขอบรรยายสรรพคุณนิดนึง
อร่อย แต่ว่าเขาจะมีเหมือน เอ่อ กลิ่นเปรี้ยวๆนิดนึง
อืมใช่สไตล์จีนจะต้องมีกลิ่นเหมือนใส่
อืม จิ๊กโฉวป่ะจิ๊กโฉวนิดนึง
พริกโชนิดนึง
อืม
อืมอืมนัวครับนัวนี้นัวเลย
อร่อย อืม เมนูต่อมา ข้าวไก่เห็ดหอม อบหม้อดิน เมนูนี้เนี่ย ปกติถ้าในเซตเนี่ยเขาจะเสิร์ฟมาได้ทั้งหมดสามที่
ปริมาณตักได้สามที่
อ่า ไม่ใช่ครับ หมายถึงว่าแบบเนี้ยเสิร์ฟมาสามที่ได้เลย สมมติคุณกิน
อ๋อมาเป็นถ้วยสามที่เลยเหรอ
ใช่ ถ้าคุณกินหมดไม่พอก็สั่งมาได้อีกสอง
โอ้ยบ้าแล้วนี่คุ้มมากคุ้มมากเลยทีเดียวอันนี้เป็นอะไรนะ
ใช่ นี่เป็นข้าวไก่เห็ดหอมอบหม้อดิน เพราะฉะนั้นเราต้องกินทั้งข้าวทั้งเห็ด
นี่นี่มาแบบแน่นๆเลยจริงๆนะฮะ
แล้วข้างใต้นี่ไม่ใช่ว่าแบบไม่มีไก่นะครับ คือทั้งไก่ทั้งข้าวนี่แน่นๆเลยนะ หอมเหมือนข้าวมันไก่เลยอ่ะ อืม อือหือ
จริงๆผมกลัวกินไม่หมดนะแต่เห็นคุณกินแล้วผมต้องกินตามว่ะ
อบอะไรไม่รู้แต่อร่อยมาก พี่เจษชิมแล้วจะรู้เลยว่ามีเครื่องเทศมีอะไรบ้างอร่อย
ข้าวหอมข้าวหอมมากข้าวหอมมาก
ก็รีบพูดสิ เดี๋ยวกูจะไปกินละ
ข้าวหอมมากเลยทีเดียวนะครับอันนี้คุ้มค่ามาถึงสามจานนี่แย่งกันกินตายพอดี
อือหือ อันต่อมาครับ หมูผัดเปรี้ยวหวาน
เมนูนี้เขาว่าทีเด็ดมากเลยนะครับผมไม่ต้องบินไปถึงฮ่องกงตรงนี้หลายคนการันตีดูซิเป็นยังไง
อืม แบบไม่ได้หวานเกินไปแล้วก็เนื้อไก่ไม่ได้เลี่ยน ไก่นี่เหมือนเป็น
หมูครับพี่
เอาเหรอ
ครับ
มุกครับ มุก มุก เนื้อหมูค่อนข้างที่จะนุ่ม
อันนี้เขาเรียกของตัดบรอกโคลีผัดกระเทียมนะครับกินเนื้อกันเยอะแล้วกินผักบ้างจะได้มีโปรตีน
ผัดกระเทียม อืม อันนี้โปรตีนสูงมากนะบรอกโคลีเนี่ย
เหรอ
ใช่ครับ
ที่พูดผิดจะได้สลัดกินปลากันนิดนึง ปลาในตัวเบ้งๆเลยนะตัวเท่าข้อเลยนะ
ครับ
ลองดู
อืม ปลากระพงนึ่งมะนาวนี่ของโปรดผมเลยนะ
โอ้โหน้ำข้นมากเข้าน้ำเข้าเนื้อน้ำดีน้ำดีเพราะว่าบางที่เนี่ยถ้าเราไปกินจริงๆน้ำจะบางนิดหนึ่งมันขาดความเค็มแต่อันนี้เนี่ยครบรส
ครับ อืมครบรสครบรส
สูตรอาหารจีนอย่างแน่นอน
อืม อย่ากินเยอะเดี๋ยวเหลือให้พ่อกูกินบ้าง
อ๋อเดี๋ยวเขาต้องกลับมาจ่ายตังค์เออ
เดี๋ยวเขามากลับกินจ่ายตังค์
ถูกต้องนะครับอันนี้อีกคือปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะกุ้งทอด
ปอเปี๊ยะกุ้งทอดปอเปี๊ยะกุ้งทอดนะครับด้านในมีกุ้งจริงๆนะครับไม่ใช่วิญญาณกุ้งนะฮะ
อ่า
อืมอร่อยอร่อยนัวนัว
อืม
อาหารจีนแท้มันเป็นความรู้สึกจีนแท้มาที่เมนูต่อมาเลย
ไก่ผัดเม็ดมะม่วง
ไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะครับ
นี่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าทั้งเซตนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท กินคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกอาหารแต่ละอย่างนี่คุณภาพดีมากๆครับ
อ่ะมาอีกเมนูหนึ่งอันนี้คืออะไรเอ่ย
อืม เส้นหมี่ผัดสิงคโปร์ครับ
ผัดหมี่สิงคโปร์
ผัดหมี่สิงคโปร์อืม
นะครับอันนี้เป็นอาหารของฮ่องกงแต่ว่าชื่อใช้สิงคโปร์
อืม อ๋อ อาจจะเป็นสูตรของประเทศสิงคโปร์หรือเปล่า
เออ เออนำเข้ามาเป็นไง
อร่อย ผมตอนนี้อร่อยทุกอย่างอะครับ อืม
ไม่รู้อาหารตรงนี้เนี่ยอร่อยจริงๆนะครับรู้สึกว่าเป็นเหมือนอาหารฮ่องกงแต่ที่เคยไปกินมาเที่ยวมานะครับรสชาติดีมากเลยทีเดียวนะครับแต่ยังมีไม่พอครับที่นี่เขามีเมนูเด็ดอีกสองเมนู
อืม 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 ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันเป็นอะไร นี่เลยนะครับสองเมนูจากทางร้านนะครับผมตรงนี้เลยนะครับผมสลัดกุ้งตะกร้าเผือกนะครับผม
นะฮะ ครับ อืมส่วนนี้เป็นปูนิ่มผัดพริกเกลือครับผม เป็น signature ของร้านต้องชิมให้ได้
โอ้โห จะบอกว่ามาภัตตาคารนะครับสองเมนูนี้นะครับยังไงก็ต้องทานนะครับคนทานอาหารจีนรู้กันอยู่แล้วนะครับทุกร้านต้องมีเป็นยังไงครับสำหรับของคุณ
อืม อร่อยมาก ปูนิ่มแต่มีความกรอบด้วยนะทั้งกระเทียมทั้งเครื่องเทศมันอร่อย
อืม นี่กุ้งไม่ธรรมดานะนี่กุ้งจากทะเลสดๆเลยนะครับ
อืม ครับ เป็นไง
เนื้อเด้งๆนุ่มอร่อยมาก
เด้งเลยนะ เหมือนเนื้อไก่เลยนะ
ไม่น่าเชื่อนะครับผมด้วยราคาแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
อืม ใช่ครับ
เต็มโต๊ะขนาดนี้
อืม นี่ทางร้านเขามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับรายการเด็กเมื่อวานซืน
ยังไงครับ
คือถ้าสมมุติว่าแฟนเพจหรือแฟนคลับเนี่ยครับ กดไลค์กดแชร์ทางเพจของเด็กเมื่อวานซืนแล้วก็เพจของโฮโฮเขาจะมีรางวัลให้
อืม ครับ
ห้ารางวัลครับผม
รางวัลละกี่บาทครับ
รางวัลละ สามร้อย บาทครับ
โอ้สามร้อยบาทเลยเหรอ
สามร้อย บาท
สามารถมาใช้ได้แบบเต็มๆได้เลยเนาะ
ใช่แล้ว เป็นเหมือนคูปองเงินสดเลยคุณเอา
ครับ
gift voucher นี้มาก็สั่งอาหารได้เลย
กติกาง่ายๆครับเพียงแค่คุณบอกเลยนะฮะว่าอยากกินเมนูไหนของ Ho Ho Kitchen นะครับแต่ขอให้บอกแบบเกรียนๆหน่อยนะครับแล้วอย่าลืมนะฮะกดแชร์เพจเด็กเมื่อวานซืนนะครับแชร์โพสต์รวมถึงกดไลค์เพจของ
อืม ครับครับ
Ho Ho Kitchen ด้วยนะครับผมแล้วรางวัลจะเป็นของคุณ
อืม เดี๋ยวเราจะ random ดูว่าใครเกรียนที่สุด ห้ารางวัลอืม
ใช่นะครับผมนะฮะเชิญมารับประทานที่นี่กันได้นะครับเห็นว่าเมนูใหญ่ๆจัดเต็มวันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ บาทโอ้โหเยอะเนาะแต่จริงๆแล้วนะฮะทางร้านเขาก็มีเมนูที่ราคาเริ่มต้นแค่หกสิบเก้าบาทเหมือนกัน
ใช่
นะครับใครที่เรียนพวกจุฬาเนี่ยเดินข้ามกินได้เลย
ใช่ครับ
นะฮะราคานักศึกษาเป็นมิตรมากๆเลยทีเดียวนะครับ
อืม เดี๋ยวกูไปเรียกพ่อกูมากินอาหารละ รู้สึกจะเยอะเกินไปหน่อย
ถูกต้องแล้วต้องจ่ายเงินให้พวกเราด้วยนะ
อืม
อย่าลืมเล่นกิจกรรมนะครับผมวันนี้ไปแล้ว
สวัสดีครับ